เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่า คุณต้องได้รู้กับ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวความบันเทิงที่คุณห้ามพลาดค่ะ วันนี้อยู่กับเนมนะคะ มาเริ่มกันที่ สิบ หนุ่ม Boy Lost in Thailand อี พี สี่ คราวนี้บุกสวนมะม่วง เก็บสดทำสมูทตี้ข้าวเหนียวมะม่วง เสิร์ฟลูกค้ากันเอง ลุ้นภารกิจสำเร็จหรือไม่ วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ หนึ่งทุ่มตรงทาง วี ที วี ค่ะ และมาต่อกันที่แฟนโคนันเกรย์ห้ามพลาด Cotton Tail คาเฟ่เพลินจิต จัดธีม Wishbone พร้อมเมนูเครื่องดื่มสุดพิเศษ และของที่ระลึกสุด Exclusive วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ และมาที่ฝั่ง Indie Pop Almost Monday ปล่อยเพลงใหม่ Enjoy the Ride ดนตรีสดใส จังหวะสนุก ฟังแล้วอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆทันทีเลยค่ะ และมาปิดท้ายกับความร้อนแรงของ ที จี Tiger feat Giselle ในเพลง twenty-four three sixty-five ยอดวิวทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านใน หนึ่ง เดือน แฟนไทยเกาหลีคอมเมนต์ชื่นชม งานละเอียดเพลงโดน สมศักดิ์ศรีศิลปินน่าจับตาบนเวทีนานาชาติ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าชอบข่าวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย